ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่พยายามก็พอแล้ว อินชาอัลลอฮ์สำหรับหัวใจที่เคยเหนื่อยกับคำว่าไม่ดีพอ มีใครเคยรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอที่จะเป็นมุสลิมที่ดี ฉันยังละหมาดไม่ครบ ฉันยังผิดพลาด และฉันยังไม่พร้อม อยากบอกเลยค่ะว่า ศาสนาอิสลามไม่ได้เรียกร้องความสมบูรณ์แบบจากเรา แต่อิสลามเรียกร้องว่าจงพยายามเพื่ออัลลอฮ์และพยายามด้วยหัวใจที่ยังศรัทธาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พยายามกระทำสิ่งที่ดีให้สมบูรณ์ แต่หากไม่สามารถก็จงทำให้ใกล้เคียงที่สุด พระองค์ไม่ได้ถามเราว่าคุณสำเร็จไหม แต่พระองค์ถามเราว่าคุณพยายามเพื่อฉันไหม บางคนเริ่มจากการละหมาดวันละหนึ่งรอบ บางคนเริ่มจากการเลิกฟังเพลงทีละน้อย บางคนเริ่มจากน้ำตาครั้งแรกที่หันกลับมาหาอัลลอฮ์ อย่ารอให้สมบูรณ์แบบก่อนที่เริ่มศรัทธา เพราะศรัทธาจะค่อยๆเติมเต็มเราเองค่ะ อิสลามไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์ แต่อิสลามขอแค่เราพยายามเพื่อที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์อยู่เสมอ ถ้าหากว่าคุณเคยรู้สึกว่าไม่ดีพอ พิมพ์ในคอมเมนต์ค่ะว่า ฉันจะพยายามเพื่ออัลลอฮ์ แล้วแท็กใครสักคนที่อาจจะกำลังรู้สึกแบบเดียวกัน อินชาอัลลอฮ์